หมดหมด โอ้ สวัสดีครับวันนี้ปล่อยห่านเพื่อนพัน ห่านเจ็ดตัวปล่อยห่านมากินหญ้าหญ้าเขียวดีมากครับ ดูมันจะวิ่งไล่คนนะ อืม นิ่งเลยได้กินห่าน เอ้ยได้กินหญ้าห่านได้กินหญ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นคน มามามาจับเอาเลยจับเอาจับเอา มามามาจับเอาเลย มามาจับเอา มาเร็วเร็วเร็ว จ้ะ มาเร็วเร็วเร็ว ห่านกับเด็กครับ เดี๋ยวให้เด็กกับห่าน มาจับเอาแล้วเปิดมามาเอาเอาให้เนี่ยแล้ว อย่าหันหลังให้มันนะครับถ้าหันหลังให้มัน มันจะกลับ เรามาจับเอา คุณหยาละลายก็บ่กินเนี่ยคุณ ไป หมดหมด โอ้ ไปละ พอปล่อยมันก็ซนครับไม่กลับบ้านมันเนี่ยมันจะไปของมันอย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้จะกลับบ้านนะ ได้ขี่จักรยานตามนะ ไปไป ไปไหนอ๋อ เข้าบ้านเลย ไป บ่ปล่อยไม้แล้ว ปล่อยไม้กินยาแล้วก็ไปทั่วประเทศ เอาเลย เฮ้ย ดื้อมาก ต้องขี่รถตามอ่ะ มันละ ไปอีกแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ Chef Got ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ วันนี้คลิปสั้นๆ อัปเดตห่านนะครับ เจ็ดตัว ลูกมันก็ขายไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ผมซื้อหวยก็ให้ถูกเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ